เบลดที่เห็นอยู่นี้มีชื่อว่าอะไร
โอ้โห
ดันซอส
ไม่ใช่ดันซอส
ดันบัตเตอร์
ดันวัตเตอร์ถูกต้องครับ
โอ้โหหมุนอยู่ด้วย
แล้วไปหมุนมันทำไม
ครับผม
วิสาล็อตครับ
ไม่ใช่วิสาล็อตครับ
ด้วยให้สกอร์เปียน
ฟอกบัตครับ
ไม่ใช่ฟอกบัตครับ
เลออนคาว
ไม่ใช่เรียนครับ
โอ้
ไม่ได้ช่วยเลย
ชาร์จ
ชาเกตถูกต้อง
ชาร์กสีเหลืองใช่ไหม
ชาร์กเหลืองมี
ไลโนฮอน
แต่โดนถูกต้อง
อ้าวกลัวจะหลอกก็เลยไม่ตอบ
เกี่ยวสอด
ไซโนบีด
ไม่ใช่โนบี
ไนชิว
ไม่ใช่ไดชิว
วิสาดแอโร่
วิสาแอนโน
โอ้ เขียว
เก่งเก่ง
มึงได้ไงวะมึงได้ไง
เดา
เคเบลอส
เคเบลอสถูกต้อง
เดาเมื่อกี้เดาด้วย
อันนั้นพี่ตอบตรงสีทุกครั้งไอ้
ซิลเวอร์วูฟ
ไม่ใช่ซิลเวอร์วูฟ
เอา
ดันซอสนี่แหละ
ไม่ใช่ดันซอส
มันมีฟ้าข้างในนิดหนึ่ง
ฟอกบัต
ฟอกบัต
โอ้โห
สัตว์ต่อไป
สกอร์เปียน
สกอร์เปียนถูกต้อง
เย้